ราบสำบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสาวธาตุพนมต่างแดนเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้อง <coughs> มื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้าเนาะจ้ะพี่น้อง ยี่สิบห้าตุลาเดือนสิบเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งหลังบ้านเบิ่งบ่ได้เลยพี่น้องเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือเข้าหน้าหนาวมาแล้วพี่น้อง หนุ่ยก็อันนี้ข้าวตองเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหนุ่ยสิได้เอาเข้าไปในบ้านแล้ว เพราะว่าอยู่ข้างนอกมันเป็นน้ำแข็งเนาะจ้ะพี่น้อง เดนิสอีเกขึ้นละผู้นาลูกชายข่อยเล่นน้ำแล้วพี่น้องนะสิเก็บอันสิเก็บของต่างๆพี่น้องมื้อนี้แต่กับสาวทาสกะไหนโอ้โหทุนแล้วโอโซ
Det er bæsj.
Du, hvorfor du våt i foten? Hvorfor du går inn vatten?
Jeg sitter bæsj.
ไหนอันนั้นเป็นเครื่องตัดหญ้าหนุ่ย อันนี้เครื่องอาบน้ำลูกชายนี่แหละพี่น้อง หนุ่ยก็สิได้เก็บแหละ อันอันนั้นก็สิเป็นเตาย่างบาร์บีคิวเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนนั้นก็สิเป็นโต๊ะ โต๊ะสาวทาสสิได้เอาไปทำความสะอาดใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยัง อันนี้บ่แม่นหยังเด้อที่ขาวๆบ่แม่นขี้นกเด้อพี่น้อง ยางสนเนาะจ้ะพี่น้อง คือผลของต้นคริสต์มาสนี่เองเนาะจ้ะพี่น้อง พอหมากมันหล่นแล้วก็ยางมันสิย่อยตกลงมาเนาะจ้ะพี่น้อง คือมึงแน่หลังบ้านเก้าอี้เนาะจ้ะสิได้เก็บสิได้กวาดเฮ็ดเบิดเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็สิเป็นอ่าดอกไม้ของสาวทาสเนาะ ซึ่งได้ปลูกไว้เนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าอ่าเพิ่นอาจสิใหญ่บ่ค่อยทันปานใดเนาะจ้ะเพราะว่าหยังเพราะว่าน้ำแข็งสโนว์เพิ่นได้ตกลงมาก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง สังเกตการณ์ว่า อันนี้ประมาณห้าโมงแลงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะห้าโมงแลงมื้อนี้มีแดดแหน่จักหน่อยสโนว์เริ่มละลายแล้วก็เป็นน้ำตกลงมาไหลลงมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะจ้ะอันนี้เดี๋ยวมื้อนี้เฮ็ดดังบ่ได้มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะจ้ะพี่น้องสิได้เก็บสิได้กวาดใหม่เลยเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าอ่าอันนี้คือเว้าง่ายๆคือสิ้นสุดหน้าร้อนแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง หน้าหนาวหน้าใบไม้ผลิพี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่งช้าๆเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือหลังบ้านเนาะจ้ะพี่น้อง หลังบ้านของสาวธาตุพนมนะนิสอีเก go in go ut våt i foten oi go inn hvis du ikke hører meg gå inn jeg må høre mamma godt อันนี้คือหลังบ้านเนาะจ้ะมึงในหญ้าตัดบ่ได้นะพี่น้อง อันนี้คือความยาวของหญ้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเบิ่งฤดูใบไม้ผลิพี่น้องใส่เบิ่งซ่าๆเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือห้าโมงแลงเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งอันนั้นคือ snow หิมะใหม่ที่ตกมาเมื่อคืนนี่เองเนาะจ้ะพี่น้อง ขาวเริ่มขาวแล้ว อีกเอ่ออาทิตย์หน้านี่สงสัยสิลงมาเคิ่งเขาแล้วล่ะ อีกประมาณจักสองอาทิตย์เดนิส ลูกก็บอกบ่ฟังเด้นี่พี่น้อง Hvis du ikke hører meg, du kan gå inn. Er det greit? Hvis du ikke hører på mamma, du kan gå inn. Trenger ikke komme ut med mamma. มาเยอะขวัญเอ้ยพี่น้องเหลืออยู่สองดอก สังเกตกุหลาบข่อย ซ้ำเนี่ย อันอื่นไปเบิดแล้วเพราะว่าหนาวพี่น้องเพิ่นบ่ออกให้อีกแล้วเนี่ยน่ะนี่แหละ เหลืออยู่สองนี่แหละสองดอกนั่นแหละ จ้ะ หน่อยก็สิได้พาพี่พาน้องมาเบิ่งเบิ่งแหน่พี่น้อง หญ้าขึ้นยังบ่พอส่องหินหน่อยนะ ใบคริสต์มาสตกลงมาเนาะจ้ะพี่น้องสิได้เฮ็ดทำความสะอาดอย่างใหญ่หลวงอยู่ งานนี่ เอ่อ อันนี้บ่มีหยังแล้วพี่น้องเบิ่งแหน่อันนี้ อันนี้คือเบี้ยเมล็ดผักที่เอ่อเพิ่นร่วงลงมาเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็ได้ออก ออกออกมาใหม่เว้าง่ายๆเนาะนี่ โอ้เพิ่นบ่ย้านหนาวเลยเนาะเพิ่นออกมาเสยว่ะเนาะ เบิดแล้วพี่น้อง ผักเฮาก็สิ้นสุดเท่านี้ อันนี้แม่นหยังอันนี้นะจำบ่ได้ เบิ่งก่อน โอ้พี่น้อง อัน เขาฮ้องหยังโอ้ยางสน ฮื้อมาฮื้ออันนี้ยางสนติดมืออันนี้ เมล็ดอันนี้ขึ้นเสยพี่น้องเบิ่ง เบี้ยมันเมล็ดมันอันนี้ผักหอมเปรย์พี่น้อง ผักชีใบเลื่อยนั่นเองเบี้ยมันเนาะจ้ะพี่น้องโอ้กล้องคือบ่ซูมเนาะ โอ้ได้แล้วบาดได้แนวมันแล้ว เดี๋ยวปิดดีๆก่อนพี่น้อง ปิดดีๆก่อน อากาศเพิ่นแฮ่งเริ่มหนาวแล้วเนาะ โอ้ปะ อันนี้ก็ หมอฮ้อ ผู้ต้นมะเขือเทศก็ตายเบิดแล้วพี่น้อง ต้นมะเขือเทศก็ตายเบิดละ ตายเบิดสุอันพันอย่างละบ่เหลือหยังละ อันนี้ก็คือสิบ่รอดแล้วล่ะ ข้าวโพดเนาะจ้ะพี่น้อง สิมีหยังให้อยู่บ่นี่ เนาะจ้ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะพี่น้องว่าสิมีอัน คือสิห่างแต่นี่จับเบิ่งนี่คือห่างๆเนาะจ้ะสิค้ำกากอยู่ดอกนี่ คือบ่ได้อันหยิงแขวปลูกนะคือสิมาห่างเนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่ บ่เหลือหยังจักอย่างพี่น้องเอ้ยอันนี้คือถั่วกำลังใส่ดอกเนาะจะปลูกซ่าเกินไปเนาะจ้ะพี่น้อง คือตายเบิด Kan du hente den korn?
Hæ?
Den mais? To stykker, ja.
Nei.
Ta med inn du.
Ja.
ตายเบิดแล้วพี่น้องบ่เหลือหยังละสิเหลือแต่กะ
Nej.
สิเหลือแต่กะไอ้ไอ้โปเตตอยู่หม้องนี้
Lilla.
นายนายถ้าไม่อินเยี่ยมมา
No.
วิสกันคู่กระเด็นเออสิเหลือแต่โปเตตหม้องนี้เนาะจ้ะ แล้วก็ส่วนทางนี้น่ะหนุ่ยได้เอาไปแล้วครึ่งหนึงเนาะจ้ะก็สิเหลืออีกครึ่งทางพี่ไปพุ่นเนาะจ้ะพี่น้องไปพุ่นละ บ่ทันได้เอาขึ้นเบิดเนาะจ้ะพี่น้องโอ้ย ลมพัดกะละมัง ไปคนละทิศละทางเบิดพี่น้อง สิได้เอาเข้าไปทางในก่อนเด้อ อันนี้ใส่แกงเฮ็ดได้เนาะพี่น้อง อันนี้อันนี้เพิ่นยังสดอยู่เนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นบ่ทันได้เป็นนั่นน้ำแข็งแต่ส่วนพี่ไปละ เนาะจ้ะพี่น้อง หนุ่ยก็สิได้เก็บอุปกรณ์อันใดที่เก็บเข้าไปได้หนุ่ยก็สิเก็บเข้าไปนำเนาะจ้ะพี่น้อง นี่พี่น้องหนุ่ยสิเล่าให้ฟัง อันนี้อย่าวางซั่นสิเด้อ อันนี้คืออ่าเศษอาหารเศษผักของเฮานั่นเองกับ เปลือกไข่เนาะจ้ะพี่น้องเพื่อเพื่อในปีหน้านี่หนุ่ยสิได้ อ่าทำการบ่มดินเนาะจ้ะพี่น้องบ่มดินอ่า
Finns det jobba?
ให้ ยา บ่มดินให้อันให้อันนี้ เดี๋ยว บ่แน่มื้ออื่นแล้วงานมาหนุ่ยสิมาลองขุดแกนตะวันให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง ว่าอ่าเพิ่นสิลงหัวให้อยู่บ่เพิ่นตายแล้วในสองต้นเนี่ยเพิ่นเนาะจ้ะนี่ ต้นใหญ่ส่ำนี้ปีนี้สิเอาไว้แนวปีหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง ตายเบิดแล้วมันหยังก็ได้อันนั้นก็ถั่วลันเตาตายเบิดแล้ว เนาะจ้ะพี่น้อง อืม ลูกสาวว่าสิมาขุดเอามันอยู่เนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้มาจักเทื่อ เดี๋ยวหน่อยก็สิปะไว้นี่ซะก่อนเนาะจ้ะเพราะว่า เดี๋ยวลูกสาวเพิ่นสิมาซอยอยู่ให้เพิ่นว่างๆก่อนเพราะว่าเพิ่นยังขับรถอยู่จ้ะพี่น้อง Har du tagit med in mais?
Ja.
Bud?
Ja.
Visa mamma.
Nice.
Jo, ta med in pa.
Nej.
พี่น้องเอ้ยก็สิประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจะให้เบิ่งข้างหลังบ้าน เนี่ย มีแต่สโนว์เด้อพี่น้อง เนาะจ้ะ ยะ หลังบ้านไปเบิดแล้วพักจากอะไรเนาะจ้ะพี่น้องสิได้เก็บยาถ้ามาอินยำมาลกปะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย
Nej.
สิได้ให้รับชมให้ติดตาม
Nej, Stefan.
นี่แหละ คลิปนี่แหละเนาะจ้ะพี่น้องพอนะ สิจบด้วยภาพไปสโนว์หลังบ้านนี่แหละพี่น้อง เนาะจ้ะ อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สาวท่าพนมเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่เด้อจ้ะพี่น้องขอบพระคุณหลายๆทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังแรงใจ อ่าที่ส่งมาให้สาวท่าพนมในต่างแดนเพราะว่าหยังมีความหมายแท้ๆพี่น้องมีความหมายกับสาวท่าแท้ๆเนาะหนึ่งดีใจมีความสุขได้ตอบคอมเมนต์อ่าท่านผู้ชมเนาะจ้ะบ่ว่าทางไกลทางไกลเนาะบ่ว่านอกประเทศหรือในประเทศเนาะจ้ะพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นทางบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ อันนี้คือสวนหลังบ้านจ้ะพี่น้องปีหน้าค่อยพ้อกันใหม่แก้มือใหม่ปีหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง เออ นี่แหละ ชมภาพบรรยากาศ เออ ลืมอีก เมื่อกี้นี้ได้เว้าเรื่องไอ้แกนตะวันไปเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ นี่นี่นี่ยังมีอีกสองต้นบ่สองหรือสามต้นนี่แหละ อันนี้เดี๋ยวหนุ่ยสิขุดให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวมื้ออื่นกัน มื้อนี้คือสิบ่ทันแล้วล่ะมืดเพิ่นมืดไวเนาะอันนี้ก็แกนตะวันเด้อพี่น้องนี่ อันนี้ก็แม่นนี่หนุ่ยได้ปลูกเอา สิเอาไว้เฮ็ดอ่าเขาฮ้องหยังไว้เฮ็ดไอ้แนวมันปีหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวทาสสิขุดให้พี่น้องได้เบิ่งกันว่ามันลงหัวให้หรือบ่เนาะจ้ะพี่น้อง ไป Dennis go in เนาะจ้ะ Du må ta ut sko din fordi du er våt i foten.
Mm.
Sko din er våt i foten. มึงแน่ลูกชายข่อยโดดลงน้ำจอมหนึ่งเปียกเบิดแล้วพี่น้อง อันนี้นะข้าวตองพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นสิได้เอาเพิ่นเข้าไปนำได้ เพราะว่าหยัง อันนี้สำหรับหนุ่ยได้แยกออกก็ติดให้อยู่นี่เนาะจ้ะพี่น้องก็ถือว่าโอ อืมอันนี้น้ำขังเดนิสตูปชลูด น้ำขังเพิ่นพี่น้องเฮ็ดอันสิได้เปลี่ยนกระถางให้เพิ่นใหม่อยู่นี่ น้ำขัง ถ้าไม่อินเนาะโอปันเดอระเนาะ เดี๋ยวหน่อยสิได้มา เอาตัวนี้เพิ่นเข้าไปก่อน อืม เพราะว่าเพิ่นจัง ตั้งฉันก่อนพี่เก็บก่อน Go back go back อืมสองอันพี่น้อง ไว้นี่สักก่อนเพราะว่า จริงๆอะมื้อนี้สมควรเฮ็ดได้อยู่เพราะว่าอันแต่ต้องได้รับอนุญาตเพิ่นซะก่อนเนาะจ้ะเพราะมันเป็นวันอาทิตย์สิมาเฮ็ดเสียงดังบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง ก็ต้อง ก็ต้องท่าวันจันทร์ เสร็จธุระแล้ววันจันทร์มื้ออื่นเฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วแล้วก็ สาวทาสก็สิได้มาจัดแจง ผักหญ้าของเจ้าของเอาเข้าไปข้างในเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าหยังเพื่อเป็นการบ่ให้เสียไอ้ สายพันธุ์ อ่าผักเราอันใดที่เอาเข้าไปได้ก็ เอาเข้าไปจ้ะพี่น้อง
Bok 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 Mom.
เบิ่ง แถวภูเขาแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนสีแล้วได้พี่น้องต้นไม้เนาะจ้ะพี่น้อง
แม่แม่
เป็นฤดูเข้าฤดูใบไม้ผลิฤดูร้อนเบิดแล้วเด้อจ้ะพี่น้องผ่านพ้นไปแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง
แม่แม่มา มามา
แม่ก็สิมาขึ้นทางพี่พี่น้องได้เบิ่งแล้ว ทางผู้เนาะจ้ะพี่น้อง สิให้เบิ่งช้าๆเนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งใบไม้ความความเปลี่ยนแปลงของใบไม้สวยงามส่ำใดเนาะจ้ะพี่น้อง พรุ่งนี้สิได้เก็บหลังบ้านจ้ะพี่น้อง สาวทาก็สิได้จบกับภาพ หลังหลังบ้านกับสโนว์ กับภาพสวยๆของห้าโมงแลงเนาะจ้ะพี่น้องของที่นี่นอร์เวย์เนาะจ้ะพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สาวทาพนมในต่างแดนให้ในเด้อจ้ะพี่น้องอย่าลืมเด้อจ้านอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน เนาะจ้ารวยๆเฮงๆตลอดปีและตลอดไปขอกำลังใจนี่ เนาะจ้ะพี่น้องทุกทุกคอมเมนต์ขอเป็นกำลังแรงใจให้สาวทาสเดินหน้าต่อไปในคลิป ในหน้าหนาวนี้เนาะจ้ะพี่น้อง อ่า มีคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็ ติดตามรับชมได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่า สาวทาสอาทิตย์ที่แล้วบ่ได้ลงคลิปให้เลยเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าหยังข้าไปเอารถอยู่พี่น้องขับแต่สุนดอนศาลากะ ประมาณไปกลับกะ สี่หรือห้าหกชั่วโมงบ่แต่ว่า จำบ่ได้แล้วแต่ว่าก็มาเดึกคันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็เลยบ่ได้ลงคลิปก็เลยบ่ได้อัปเดตคลิปหยังให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ อาส่ำนี้จ้ะพี่น้องเนาะสำบายดีสุขุสุคนเนาะจ้ะพี่น้องบ๊ายบาย